สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกงหมูยอใส่แคบหมูนะคะ เริ่มแรกนะคะ พริกชี้ฟ้า ห้า เม็ดนะคะ หั่นแฉลบนะคะ หมูยอ สองร้อย กรัมนะคะ ผ่าหมูยอออกเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบนะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ เหลืองได้ที่แล้วใส่พริกแกงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่หมูยอที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปยี่สิบกรัมนะคะ ใส่แคบหมูลงไปยี่สิบกรัมนะคะ ขยำขยำให้แหลกนิดหน่อยนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มความอร่อยและก็ความนัวนะคะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาและใบมะกรูดนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ เมนูนี้เด็ดมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ